หิวข้าวเหรอ อะไร ฮะ หิวข้าวมากไหม วิ่งไปวิ่งมา หืม อ่ะหนูมาบังทำไมล่ะลูก ยัง ยังครับ มาม่าขอได้ไหม มาม่าขอได้ไหม อาม่าขอนะ ขอนะ ขอได้ไหม ขอนะอาม่าขอได้ไหมโลมาน่ะน้องโลมาพี่มาม่าขอนะขอได้ไหมขอได้ไหม ฉุนด้วย โอ้ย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 ใครก็ไม่ได้เลยเว้ยตอนนี้มาขอนะขอนะครับขอนะขอได้ไหมขอได้อุ้ยอุ้ย อามาขอได้ไหมปลาทูอ่ะ ขอได้ไหม อามาขอ ไม่ให้เหรอ โอ้ยคาบหนีเลยเหรอลูก ไหน อามาขอ อามาขอนะ ไม่ให้เลยเหรอครับ ไม่ให้เลยเหรอครับ โอ้ยกระทะห่วงมากเลยปลาทูเนี่ย ปลาทูเนี่ยอร่อยมากเลยอวบๆอ้วนๆ ขอนะ ขอนะ โอ้ยโอ้ย ไม่ยอมให้โอ้ย <laughs>